พามากินร้านซีฟู้ดอีกแล้วค่ะทุกคนที่ร้านกุ้งแช่น้ำปลาตั๊กแตนชลดานะคะ ร้านนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะแนะนำให้มาลองเลยทุกคนเขาบอกว่าขายดีมากเลย เราเดินผ่านกันหลายวันแล้วนะคะ แต่ไม่ได้แวะสักทีเลยเดี๋ยววันนี้เรามีโอกาสได้แวะแล้วป่ะ
ลุยกันต่อจ้ากับเมนูซีฟู้ดฉ่ำๆในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรร้านนี้เขายกมาหลากหลายมากเมนูสุดฮิตอย่างแมงกะพรุนหัวกระสุนก็มีทะเลดองเขาก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ แล้วร้านเนี่ยเขารับคนละครึ่งด้วยนะแกเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวรสเด็ดแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วเขาจะใส่มาเป็นถ้วยแบบพร้อมทานแบบนี้นะคะ เราสามารถถือแล้วทานได้เลยนะ สะดวกสบายมาก
กุ้งแช่น้ำปลาได้แล้วจ้า ราดกันมาแบบหอมๆเจียวฟูๆเลยค่ะโหน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศจริง มาละ ที่นี่เขามีทั้งทะเลซีฟู้ดแล้วก็ทะเลดองนะคะทุกคน ใครอยากกินแบบทะเลดองนะ นี่มาสั่งได้เลย ซีฟู้ดของเขาก็จะมีแซลมอน มีแมงกะพรุนไทยแล้วก็มีกุ้งนะคะ มีปูมาด้วยนะสำหรับทะเลดองนะคะ ใครชอบทานซีฟู้ดอร่อยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมแวะมานะ
ร้านนี้เขาก็จะเริ่มเสิร์ฟความอร่อยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ ใครมาเดินเร็วก็อย่าลืมมาแวะกัน
พิกัดร้านนี้นะคะ จะอยู่หลังศาลาขาวเลยค่ะ ทุกคนซอยที่ 2 นะคะ ใครจะมากินนะเดินมาให้ถูกนะคะ ทุกคนอยู่ประมาณกลางๆซอยค่ะ